ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีประเด็นที่จะมาตอบคำถาม เกี่ยวกับ เอฟ ซี ที่ท่านสอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับการ ที่ แม่พันธุ์ หลังจากหย่านมแล้ว มาเป็นเดือนทำไมยังไม่กลับสัดอีกสักทีแล้วก็ แม่พันธุ์ที่ ไม่มีนม น้ำนมให้ลูกนะครับ จะแก้ไขกันยังไง ก็ขอบพระคุณนะครับที่ เอฟ ซี ได้ถามเข้ามา อันนี้ผมจะเล่าจากประสบการณ์ ที่ผมเคยประสบนะครับ เอาประเด็นแรกเลยประเด็นแรกนั้น การที่หมูแม่พันธุ์เรา หลังจากหย่านมแล้วมัน ไม่กลับสัด มันก็มีมาจากหลายสาเหตุนะครับ สาเหตุหลักๆหรืออาจจะเป็นสาเหตุที่เรา สังเกตไม่ถี่ถ้วนนะครับ เพราะว่าการเป็นสัดของแม่นางเนี่ย มันจะต่างกับ หมูแม่สาวนะครับ มือใหม่อาจจะยังไม่ทราบ หมูแม่สาวการเป็นสัดนั้นมันก็จะมีอาการทุรนทุรายกระวนกระวายนะครับ กัดไม้แทะนู่นแทะนี่หรือมีการครางส่งเสียง แล้วก็อวัยวะของเขาตรงจุดนั้น ก็จะเป่งบวม สีชมพูเรื่อๆนะครับ นั่นคือจะสังเกตง่ายนะครับสำหรับแม่สาว แต่ทีนี้มือใหม่หลังจากได้แม่สาวมา ปัญหามันเกิด เกิดตรงไหนครับก็คือหลังจากที่หย่านมแล้วก็ไม่ได้สังเกตนะครับ จะรอให้เขากระวนกระวายแสดงอาการท่าทีในการที่จะเป็นสัดกับสัดนั้น มันจะแตกต่างกันอันนี้คือในประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ใหม่ๆผมก็ไม่ค่อย สนใจแล้วก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับก็รอเมื่อไหร่มันจะร้องเมื่อไหร่มันจะไม่กินอาหารเมื่อไหร่มันจะแสดงอาการออก ก็เงียบ นะครับ สำคัญ สำคัญตรงที่ว่านะครับหลังจากหย่านมแล้วเราควรที่จะตรวจสอบทุกวันเลยครับหลังจากหย่านมได้วันสองวันตรวจสอบเลยครับตอนเช้า ไปดูที่อวัยวะของเขาเช่นเดิมนะฮะ เขาจะไม่เบ่งบวม แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะนิดๆหน่อยๆนะครับ หลังจากอวัยวะเขายุบแล้วก็จะมีพองตัวขึ้นนิดๆนะครับแล้วก็พยายามไปคลี่ดูนะฮะไม่ต้องตกใจหรอกไปคลี่ดูเลย ถ้ามันมีสีชมพูเรื่อๆนะครับ คลี่ดูหรือมีน้ำเมือกออกมา นั่นก็แสดงว่าเขาเริ่มแล้วนะครับเริ่มจะกลับสัด แล้วก็ไป กดที่หลังเขาดูนะครับว่าเขานิ่งหรือยัง คือปกติแม่สาวเนี่ย การที่ไข่จะตกการที่เขาจะเป็นสัดนี่มันก็ อยู่หลายวันนะครับวันที่สองวันที่สามเราค่อยสมก็ได้นะครับ สำหรับผสมเทียมนะฮะ นี่คือหลักวิธีการสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับ เราจะต้องหมั่นตรวจสอบ เพราะปกติหมูที่คอกที่เล้าผมเนี่ย บางครั้งยังไม่หย่านมก็ขึ้นแล้ว ยังไม่หย่านมก็กัดกับสัตว์แล้ว มันก็เป็นสาเหตุมาจากที่เราบำรุงดีไหมนะครับ เราตามยาได้ครบไหม หลังจากคลอดนะครับ โดยเฉพาะ ยาเร่งคลอดนะครับจำเป็นนะฮะในการที่ ทำคลอดหมู เพราะยาเร่งคลอดนี่ก็จะปรับสภาพให้น้ำนมดีแล้วก็ มดลูกเข้าอู่ไวนะครับแล้วก็อย่าลืมยาบำรุงนะฮะ บำรุงเข้าไปนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่มือใหม่ๆอาจจะพลาดนะครับ ก็ มีข้อแนะนำ นะครับ ว่าควรที่จะ ทำอย่างนี้นะครับ และที่นี่อีกประเด็นประเด็นที่สอง คือประเด็นของเรื่องการที่หมูคลอดแล้วไม่มีน้ำนมให้ลูก หรือน้ำนมมีน้อย อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปอีกครับ ย้อนกลับไปถึงตรงที่ เราดูแลแม่พันธุ์เราบำรุงเขาดีไหมอาหารถูกต้องไหมอาหารครบไหม หมายถึงว่าครบหมู่ อาหารมีคุณภาพไหมนะครับ หมูเราเจ็บป่วยหรือไม่นะครับ คือถ้าหมูเจ็บหมูป่วยเนี่ยมันก็ น้ำนมก็อาจจะไม่ดีนะครับ แล้วถ้าไม่คิดว่ามัน สิ้นเปลืองจนเกินไปผมก็ขอแนะนำว่า ตอนที่เขาตั้งครรภ์อยู่นั้น เราควรจะบำรุงด้วยการ ให้กินอาหารเสริมนะครับ เพิ่มน้ำนม ก็มีขายอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดนั่นแหละครับ ไม่ว่าแบรนด์ไหนก็ดีทั้งนั้นแหละครับ แต่บางแบรนด์ก็อาจจะใช้ไม่ได้กับหมูตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนแบรนด์ใหม่ นะครับนั่นคือวิธีการดูแลนะครับแต่ถ้าเป็นสมัยโบราณนะฮะ เขาก็จะใช้ปลีกล้วยนะครับ ในการบำรุงน้ำนม จะปลีกล้วยก็ได้ก็ลองดูทดสอบนะครับ แต่ที่หลักๆสำคัญผมว่าหมูเราอาจจะป่วยมากกว่าก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ถามมาลองไปย้อนดูนะครับ สังเกตดูว่าหมูเราป่วยไหมถ้าป่วยก็ต้องรีบรักษานะครับแล้วก็อีกอย่างหลังจากคลอดเนี่ย หมูเขาก็จะกินเก่ง คนไม่รู้ก็เริ่มที่จะ อัดอาหารเข้าไป บำรุงเข้าไป อย่าลืมว่าหมูคลอดใหม่ๆเนี่ย อวัยวะภายในของเขาก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ เราอัดอาหารมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้เต้านมอักเสบได้ นะครับ เป็นไปได้หมดแหละครับทุกกรณี คือการเลี้ยงหมูเราจะต้องพิถีพิถันต้องเอาใจใส่ให้ได้นะครับ จึงไม่มีทฤษฎีใดที่ตายตัวนะฮะ ข้อสำคัญแม่พันธุ์ต้องรักษาไปตามอาการนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ฉีดยาก็ให้ยานะครับบำรุงรักษาอย่าไปเข้าใจผิดๆเหมือนหลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะคนแก่ๆ อย่าเข้าใจผิดกันอยู่ว่าหมูท้อง ไม่สามารถที่จะฉีดยาได้อะไรประมาณนั้นอันนั้นมันคือความคิดที่ ไม่ถูกต้องนักนะครับก็เปรียบเสมือนมนุษย์เรานี่แหละครับแม้แต่ท้องก็หมอก็ยังฉีดยาแต่ก็ต้องดูนะฮะว่ายาตัวไหนใช้ได้ กับ ช่วงไหนนะครับ ส่วนข้อมูลก็ปรึกษาได้เลยนะครับที่ร้านขายยานั่นนะครับร้านจำหน่ายยา สัตว์บอกอาการเขานะครับ ท่านเหล่านั้นจะแนะนำเราได้ดีมากโดยเฉพาะมือใหม่ๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ตอบมาครบสองประเด็น นะครับ ก็มีอะไรก็สอบถามเข้ามาเราก็จะหาประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ที่เป็นประสบการณ์จริงนะครับ อาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะครับแต่ ใช้มาก็ได้ผลนะครับอาจจะไม่เหมือนใครอาจจะไปซ้ำกับใครก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ เพราะว่าหมูแต่ละคอกแต่ละเรามันก็มีวิธีปฏิบัติไม่เหมือนกัน อาจจะต่างกัน แต่จุดมุ่งหมายก็คือให้หมูเราสุขภาพดีนี่แหละครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ